โห อันนี้มันฮกแล้วเนี่ย โอ้ เอาไปขว้างดีกว่าเฮ้ย สวัสดีครับ ก็พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนตะตอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมีเมนูของกินลำๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ผมจะทำยำฮกครับ เป็นยังไง ไปดูได้เลยครับผม สำหรับครัวที่จะใช้ทำยำฮกนะครับ ก็จะมีหอมแดงนะครับ ขมิ้นนะครับ จะไคร้นะครับ หอมป้อม ต้นหอมนะครับ ผักไวหอมด่วนนะครับ แล้วก็จะมีกะปินะครับ ที่เราจะใช้ในการยำฮก พริกลาบแม่แดงนะครับ สูตรพี่น้อยวานนะครับ ขั้นตอนแรกของการยำฮกครับ ก็เอาน้ำใส่หม้อนะครับ ตั้งไฟเลยครับ แบบนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะซอยขมิ้นนะครับ นี่นะครับ ครับ ซอยขมิ้นให้มันเป็นแบบนี้นะครับ จะไคร้มาครับ แล้วก็เอาตุ๊บครับ ตุ๊บจะไคร้นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หั่นจะไคร้นะครับ นี่นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาขมิ้นกับจะไคร้นะครับ ใส่ในหม้อครับ ใส่หม้อเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอากะปินะครับ ใส่ในหม้อนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็เริ่มเดือดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฮกเข้าใส่นะครับ นี่คือฮกนะครับ ฮกแจ่ไว้นะครับ นี่ก็จะมาใส่หม้อเนี่ยนะครับ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวรอสักกำให้มันเดือดบดๆ นี่ เราก็ได้กินแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ หม้อเริ่มเดือดครับ สุกแล้ว ดูนะครับ หม้อเดือดนี่ได้ตี้แล้วนะครับ ครับ ผมก็จะเอาฮกออกมา เอามาซอยนะ ตอนนี้ผมก็จะเอาฮกนะครับ เอามาซอยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะซอยนะครับ นี่นะครับ ซอยให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ครับ เราจะเอายำเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้มันฮ้อนนะครับ ผมก็จะใช้กีมกีบตัวนะครับ อันนี้เป็นฮกงัวนะครับ ต่อไปครับ จะซอยหอมจีนนะครับ ผมจะซอยหอมจีน ผมจะซอยหอมจีนกับหอมแดงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาใส่จานไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะซอยผัก เอามือกินยำฮกหอมนะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยำครับ ผมก็จะเอาพริกลาบมาคั่วก่อนนะครับ นี่ครับ ครับ อันนี้เป็นพริกลาบสูตรพี่น้อยวานนะครับ บ้านหนองขวางครับ ก็เดี๋ยวผมจะฉีกใช้ครับ นี่ครับ มีคลิปล็อกเลยนะครับ พริกลาบนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ผมจะคั่วพริกลาบแบบนี้นะ ก็จะเอาน้ำมันใส่นะครับ ผมก็จะตักฮกใส่นะครับ อันนี้คือยำนะครับ ยำฮกนะครับ ครับ เอาฮกที่เราซอยแล้วนะครับ เอามาใส่นะครับ ต่อไปครับก็จะเอาหอมจีน หอมแดงที่ซอยแล้วนะครับ ใส่นะครับ ใส่หน่อยนะครับ ครับ ต่อไปครับ ผักไผ่หอมด่วนครับ หอมป้อมต้นหอมนะครับ เทลงไปครับ อันนี้เป็นส่วนผสมมันนะครับ นี่ครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ อันนี้ใส่เกลือป่นนะครับ นะครับ มันจืดไปหน่อยนะครับ ผมก็จะใส่เกลือป่นไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ายำฮกผมเป็นหน้าตามันเป็นยังไงครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะตักใส่ถ้วยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของยำฮกของผมนะครับ ที่ผมทำนะครับ ตอนนี้นะครับ ยำฮกของผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านดูว่ามันละมกใดนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ท่านดูนะครับว่ามันจะละมกใดครับ สุดยอดเลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถูกใจเพจเซาะว่าหากินของนายตัวต่อนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม